สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับ มาสวัสดีกับนะครับ บรรยากาศดีๆมากๆเลยนะครับมื้อนี้ อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าพี่น้องเด้อหญ้าก็เริ่มป่ง แล้วพี่น้อง นะครับ ตัวนี้กะ ฝนตกเบิดคืนหญ้าก็ขึ้นอย่างดีพี่น้องเบิ่งเอาโลดว่าสิเสียหญ้าบักฮุงกับบักทั่ว บ่ได้เสียดอกพี่น้อง มันบ่แล้ง พุ่นน่ะหญ้าขึ้นเต็มเลยครับ บักฮุงก็ติดแล้ว นะครับทั้งบักฮุงทั้งบักทั่วทั้งหลายๆอย่างนะครับ ที่สิได้เอาหญ้าเอายูมันเอาบ่ได้แล้ว หลังจากเขาปลูกลงไปนะครับ เพีย น้ำท่วมอีกแล้ว พี่บักฮุงก็ ทั้งบักฮุงทั้งบักทั่วพี่น้องขึ้นแล้ว มันบ่แห้งมันก็เสียหญ้าบ่ได้นะครับ ก็สิเดี๋ยวให้มันแดดออกจักสองแดดน่าจะเสียได้อยู่นะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นบัก อิหยังอะ <coughs> บักบวบ บวบเหลี่ยมบัก เขือบักนั่นบักนี่นะครับ แต่ว่าปลูกมัน ฝนก็เล็งตลอดเลยนะครับบ่หยุดตกจักเทื่อเลย เดี๋ยวสำรวจสวนพี่น้องเด้อมื้อนี้มาสำรวจสวน แต่เช้าๆนะครับ นะครับ ตกเบิดคืนแล้วก็ตกตั้งแต่มื้อหลายมื้อแล้ว มันก็บ่ถือว่าแห้งครับมันพอลิ้นๆนี่แหละพอมันหัวเน่าดีๆพี่น้อง เห็ดปอกจะหลอกไปเนาะเห็ดนี่เนาะพี่น้อง นะครับโดนนี้ก็แถวพุ่นละแถวไปทางสุรินทร์เขาเจ้าออกเต็มเลยนะครับ อุโมงค์ต้นไม้พี่น้อง ห้อยไก่มาเขี่ยพี่น้องบ่ ขึ้นดอก อิหยังก็ได้ ไก่เขี่ยนี่บ่ได้ขึ้นเลยแหล้วครับ <coughs> ไผ่ก็สิได้มาสับเด้อพี่น้องเบิ่ง ไผ่บงหวานก็ซัดขึ้นซัดขึ้นพุ่นน่ะ บ่แม่นน้อยๆนะครับ หลาย พุ่นน่ะเนาะไผ่บงหวานพี่น้อง <coughs> ว้ายเฮาเฮ็ดหยังวะ ไก่มันมาเขี่ยอยู่ได้มิดน่ะ เออมึงเฮาอะคัก ไป อุ้ยสูนี่ บ่ได้เกิดดอกเห็ดกูว่า มันเขี่ยทุกมื้อ มันเปิดน้ำอยู่บ่นี่ นี่ครับบรรยากาศบ้านสวน เขียวขจีไปเบิดนะครับ นี่เขาเจ้าปลูกหญ้า นี่เป็นป่าไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ป่ายางลงยางนะ ไก่มันก็ไปเชียร์จักเที่ยบ่ล่ะมิด เชียร์เห็ดบ่ได้ขึ้นเด้ มีไก่มันบ่ขึ้นเด้มีไก่กูเห็นแปลนเตือดๆอยู่ เพียไก่มันมากลางถนนเพีย เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งดีๆนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นถนน กลางสวนนะครับ พาเบิ่งอุโมงค์ แต่ก่อนน่ะเป็นเป็นปลูกอันนั้นนะพี่น้อง ปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนน ไอ้สมัยตะกี้แหละพี่น้องเป็นนั่นทางพาให้ซื่อๆเพิ่งไปเลือกต้นไม้ ปลูกทั้งสองฝั่งแล้วก็เฮ็ดเป็นสวนเกษตรนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นอุโมงค์อีหลีพี่น้องงามงามซื่อนี่นะครับ <coughs> ข้างในพุ่นก็งาม ไก่นะมิดเบิ่งไก่นะมิดเอ้ย เบิ่งหอยมันเคลียร์อยู่เด้นี่ เคลียร์ทุกมื้อเลยเด้นี่ เพียหอยมันเคลียร์ออกมา เห็ดมันก็บ่ได้ขึ้นแล้ว เคลียร์ทุกมื้อเด้น่ะ ข้างในแห่งงามพี่น้องโซนข้างใน มันก็เจ็บบักม่วงไปนะครับ หลายสิบโลเติบนะครับพี่น้อง ทางพุ่น พุ่นหักม่วงอุ่นต้นเตี้ยนอยู่ เพียหอยไก่มันมาเคลียร์พี่น้องเคลียร์จนเปลี่ยนเตือดเนาะเคลียร์เบิด ชุ่มลุ่มฉ่ำนะครับข้างใน อีกจักหน่อยมันคุ้มมันก็สิหญ้าบ่ค่อยแห้งปานใดพี่น้องตัดหญ้าง่าย นะครับ ต้นไม้ต้นไหลผมก็ปลูกเรื่อยเด้พี่น้อง นี่ ต้นยางนาสิก็เอาเชื้อเห็ดมาลงในเป็นบาง ต้นแล้วนะครับ โอ้ยก็สิได้กินมะเขียบหนังแล้วต้นนี้พี่น้อง นี่แหละ ปลูกได้สองอย่างเลยครับ นี่ยางนาอีก อันนี้พุ่นจังพุ่นก็แหว่งแหว่งหลายอยู่ นะพยายามย่างเรื่อยๆครับเพราะจะได้รู้ว่ามันแหว่งไหน ต้นสาธร ต้นใหญ่เด้นี่ต้นนี้มั้งนี่ ครับ อันใดมันแหว่งเขาก็ปลูกปื๊ดเบื้องต้นนั่น อันนั้นพี่น้อง ต้นอะไร <coughs> ยังก็ผมก็ลืมอีกละมฮอกกานี นี่แห่งใหญ่คัก ต้นพะยุงไหหลำพี่น้อง ปลูกบ่โดนเด้ อย่างนาเขามีเชื้อเห็ดก็เอามาลงนะครับ อย่างนา อย่างนานะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับร่มรื่นนะครับ พี่ มีแต่อย่างนาเลยครับนะ ปลูกแซมเลยครับ อย่างนาแต่มันได้ยางแหละมันแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเชื้อเห็ดมาโรยนะครับ เชื้อเห็ดมาโรยโรยโรยขุดฝังขุดฝังเลยเชื้อเห็ดละโงกว่ะพี่น้องละโงกขาวละโงกเหลือง แม่ม ปุ่นนะบางบางอันนั้นสองต้นเลยได้พี่น้องผมปลูก บางอันสองต้นเลย ร่มรื่นดีครับผมสวนเกษตรฝนตก ลิ้นใส่ใหม่ๆ มันก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอารถ ก็พยายามผู้ใดอยากนะครับเฮ็ดสวนก็ มีที่เท่าไหร่เฮาเฮ็ดเท่านั้นก็ได้นะปลูก ไม้ยืนต้น ปลูก พืชนะครับเศรษฐกิจพวก ไอ้พวกไอ้นี่แหละพวกไม้ผลน้ำเนี่ยคืออย่างผมปลูกคิดว่าสิบ่ได้กินหน่วยเด้อพี่น้องผมบอกอีหลีเด้อนี่เพราะเฮาบ่ได้ดูแลบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยังจักอย่าง นะครับนี่ แต่ว่าบักเขียบเนาะมันเป็นบัก เขียบมันก็จังว่าล่ะ พอมันติดแล้วมันก็ดูแลตัวของเขาเองทีละนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับมีแต่ตัดหญ้าตัดยุงซื่อๆเด้อนี่ แต่ว่าลูกของเขามันก็อาจสิบ่ใหญ่บ่งามปานใด นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นอยู่กับ ต้นมันน้อยต้นมันใหญ่ผมว่านะครับต้นใหญ่ก็สิหน่วยใหญ่แน่นี่เห็นบ่ต้นใหญ่ แต่ว่า ก็สิทันนกบ่อนเบียง หลายต้นเลยพี่น้องหลายต้นเลยเขียบปีนี้ พี่แล้ว เราต้องสำรวจเบิ่ง พี่น้อง บักม่วงโอ้ถือฝนหล่นเต็มสะเต็มซ้ายอยู่ มันถือฝนหล่น สะซ้ายเลยเต็มดินเต็มดอนอยู่ ขึ้นนะ บักม่วงแม่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องมันเยอะอีหลี เขาป่า เดี๋ยวมันต้องได้แต่งลงพี่น้อง ป้าดบักม่วง มันหลงฤดูหลงแนวอย่างจังซั่น เพีย ไก่โอ้ยมาหอดพี่เลยพี่น้อง มันเคลียร์เบิดอ่อยต่อยเลยนะ เคลียร์เบิดเลย ไก่ เฮาแต่งไว้ดีๆนะครับ บักนาวไล่ลูกนะครับเดี๋ยวก็ไล่ต้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็เอาไล่ต้นแล้ว เคยเห็นมาพี่น้องบักม่วงหลงฤดู จะต้องจัดออกไป ขายอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาเก็บนะครับพาพี่น้องเขาเก็บเบิ่ง ไผ่ก็ว่าสิเอาให้เขาเจ้า มาขุดดินใส่อยู่ในซ้ำฝนลงเรื่อยๆ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ยามเช้าพาเบิ่งสวนเกษตร นะครับ กะตั้งแต่บ่มีต้นไม้จักต้นล่ะครับเฮ็ดอยู่นี่ จนโดนนี้นะครับเบิ่ง จักว่าอีหยังเนี่ยผมปลูกลงไปแซมกันอยู่เบิ่ง หม่องนี้แซมกันติดกันโลด คิดว่ามันสิตายเฮาปลูกแต่ว่ามันบ่ตายมันก็เลยได้เป็นจังซี่นะครับที่แรกเฮาว่ามัน ตอนเฮาปลูก ไอ้นี่เนาะทดแทนกันแม่นบ่ ทีนี้มันบ่ตายจากต้นพุ่นต้นนึง ยังก็งามไปเบิดตลอด พี่น้อง บรรยากาศดีๆนะครับ ยามมื้อเช้า อยู่กับสวนเกษตรสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ หน่อไม้ สังลางสังแหลงอยู่ จ้ะกำลังแม่ม ให้ผู้ใดมาลักทรัพย์ หน่อไม้ หายเบิดเลย มีมื้อนั้นผมเบิ่งอยู่สี่หน่อ หายไปแล้ว โอ้ จังซี่ล่ะเฮาบ่อยู่สวนครับพี่น้อง นี่ก็ต้องเอาต้นเอาต้นก่อนนะครับนี่ นะครับถ้าเฮามีเวลาเฮาต้องย่างเบิ่งสวนนี่เด้อครับเพราะว่าบางบางครั้งสวนเฮาใหญ่ ของหายก็มีนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า สำหรับสวนเกษตรนะครับ พี่น้องหน่อไม้กำลังขึ้นเต็มเลยนะครับ เพียพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีครับยามเช้านี่ดีอีหลีนะครับ พี่น้องพยายามย่างเด้อครับเลาะสวนเด้อ ก็หาสวนเฮาใหญ่มันก็อยู่ไกลโคกไกลบางติก็ ลางเทื่อเขาก็เจ้าก็มาหลอยเอาของเฮาเรื่อยนะครับ ปูปลาแหน่อิหยังแหน่ ของผมนี่จะทุกมื้อครับ บ่ปลาก็อันนั้นอันนี้ นะครับ บ่ปลาก็อันนั้นอันนี้แหน่อันนั้นอันนี้แหน่ไปเถอะครับ เขาเจ้าบ่ฮู้จักปลูก ครับพาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เบิ่ง สำรวจสวนเรานะครับว่ามีอะไร ผิดหูผิดตาบ้างนะครับ จนพุละจากข้างหลังมาแต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยได้ไปเลย นะครับ จนฮอดหน้าสวน โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวได้ไปธุระต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ